บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธี อันเป็นสิริเป็นมงคล เป็นการสร้างกุศล เป็นหนทางแห่งการทำให้ สัจธรรมได้บังเกิดขึ้นในจิตในใจ เป็นผู้มีความหมายเป็นผู้ ได้ อยู่ในฐานะที่เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับบุญและกุศลเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ยากลำบากก็จึงเป็นเหตุทำให้ ผู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นผู้ที่ ได้หมดเวรหมดกรรมและเข้าถึงความผาสุกนี่ก็เป็นสัจธรรมนี่ก็เป็นหนทางและเป็นการกระทำ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราทั้งหลาย เป็นผู้ที่ได้มีโชคมี วาสนาได้เรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอน เรื่องของความเป็นจริงในจักรวาลบรรดามนุษย์ทั่วไปก็อาจจะทำความเข้าใจได้ยากด้วยลำบาก แต่ในที่สุดแล้วพระพุทธเจ้าผู้มีสติมีปัญญาก็จึงได้ทำทุกวิถีทาง ที่จะให้บรรดามนุษย์ทั้งหลายได้เข้าใจโดยไม่ได้มีในเรื่องของการ <coughs> ยกเมฆไม่ได้มีเรื่องของการอุปมาอุปไมยหรือเป็นเรื่องของการสรรสร้างขึ้นมาตามความรู้สึกของตนเองพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้มีเหตุมีผล พระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ <coughs> หาหลักฐานความเป็นจริงถ้าจะพูดถึงในยุคปัจจุบันแล้วพระพุทธเจ้าก็คือนักวิทยาศาสตร์ผู้มี ที่มาที่ไปมีการทดลองมีการทดสอบมีคำอธิบาย เราทั้งหลายที่มาเกิดบนโลกใบนี้หลายคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นความบังเอิญ และที่ต้องใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของ <coughs> มีผู้ใดผู้หนึ่งนั้นเป็นคนบังคับบัญชาบงการหรือมอบหมายหรือเป็นผู้ชี้นำในชีวิตเรา แท้ที่จริงแล้วพระพุทธองค์ก็จึงได้เป็นผู้หาคำตอบให้กับบรรดามนุษย์ที่อยู่ในโลกใบนี้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องมีเหตุมีปัจจัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามลำพัง ดังนั้น <coughs> ก็จึงได้เข้าไปศึกษาเข้าไปค้นหาเข้าไปใช้พลังจิตที่จะดูขบวนการของการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ได้เวียนว่ายตายเกิดกันด้วยเหตุใดก็จึงรู้ว่าบรรดาพวกมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในวัฏสงสาร มีเหตุมีปัจจัยอันเกิดจากการทำงานของพลังงานพลังงานในที่นี้ก็คือเรื่องของจิตจะเป็นพลังงานบวกหรือพลังงานลบก็ถือว่าเป็นพลังงาน จากนั้นของที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ขับเคลื่อนกันอยู่ก็จะต้องมีพลังงานไม่ว่าจะการหมุนของโลกใบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ แรงดึงดูดเรื่องของพลังแม่เหล็กทั้งหลายทั้งปวงแต่ที่จะเกิดพลังได้ก็จะต้องมีอะไรที่เป็นตัวขับเคลื่อนอะไรเป็นตัวที่จะทำให้เกิดการเผาไหม้และก็เป็นการผลักดันให้ออกมาเป็นกายภาพให้เราได้เห็นกัน ดังนั้นพระพุทธองค์ก็จึงได้เป็นผู้เข้าหาสัจธรรมความเป็นจริงก็จึงรู้ว่าขบวนการของสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เกิดขึ้นและได้ตั้งอยู่และได้ดับไปได้เปลี่ยนสถานะอยู่ตลอดเวลาก็ด้วยอำนาจของจิต จิตนั้นเป็นความยิ่งใหญ่จิตนั้นเป็นเรื่องของพลังงาน และพระพุทธองค์ก็จะเข้าไปรู้ไปดูว่าจิตนั้นมีขบวนการในการทำงานอย่างไร แท้ที่จริงแล้วมันก็เหมือนกับเครื่องจักรมันก็เหมือนกับพลังงานหรือเชื้อเพลิงใดๆก็ตามที่เขาเกิดการเผาไหม้ก็จึงผลักดันออกมาให้เป็นความร้อนจากความร้อนนั้นก็จึงทำให้เกิดการหมุนไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าใดๆก็ตามที่เราได้ใช้พัดลมได้ใช้แอร์ได้ใช้เครื่องยนต์ได้ใช้มอเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็เป็นพลังงานและพลังงานนี้ก็ผลักดันออกมาพลังงานนี้มีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ในที่สุดพลังงานที่เราเติมเข้าไปก็จึงเป็นเหตุทำให้เราได้สัมผัสทำให้เรานั้นได้เกี่ยวข้องและได้มีเห็นได้มีการ เรียนรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธองค์ก็จึงรู้ว่าจิตของบรรดามนุษย์นั้นก็เป็นพลังงานที่เรียกว่าเกิดดับตลอดเวลาทุกวินาทีถ้าเราได้ศึกษาได้ฟังและก็ได้ค้นคว้าตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอน เพียงแค่หนึ่งลัดนิ้วถ้าเราจะเปรียบอุปมาอุปไมยก็เหมือนกับการที่เราได้ดีดนิ้วครั้งหนึ่งหรือได้ขยับนิ้วเข้าขยับนิ้วออกครั้งหนึ่งนั้นมีจิตที่เกิดดับเป็นล้านเป็นโกฏครั้งการทำงานของจิตนั้นรวดเร็วมหาศาล มากมายจนไม่สามารถที่จะหา ที่ <coughs> จุดที่จะมองได้เกิดด้วยความรวดเร็วก็เป็นขบวนการในขณะที่เกิดดับหนึ่งครั้งนั้นยังมีขบวนการที่พระพุทธองค์ได้เจาะลึกลงไปอีกว่าจะมีอยู่17ขณะแต่ละขณะนั้นจะมีความหมายแต่ละขณะนั้นจะมี หน้าที่ของแต่ละตนของแต่ละดวงและจะเกิดดับกันไปตลอดเวลาเป็นอย่างนี้ ก็เป็นเหตุว่าแล้วอะไรจะเป็นเหตุที่ทำให้มนุษย์และจิตนั้นถึงทำงานตลอดเวลาก็ด้วยอารมณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบเราทั้งหลายทั้งปวงอยู่นั้นจิตจะไม่มีอารมณ์มารองรับเลยไม่ได้จิตจะต้องมีอารมณ์มารองรับแม้แต่เรื่องราวที่เกิดในอดีตซึ่งเป็นกรรมที่เราทำไว้ก็จะเป็นเรื่องของวิบากกรรมก็ส่งผลให้เราต้องคิดแบบนั้นแบบนี้ต้องทำแบบนั้นเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เห็นสิ่งนั้นได้ยินสิ่งนี้เราเมื่อได้พบได้กระทบได้ถูกเจอกับสิ่งที่ถูกใจไม่พอใจ ก็เกิดจากวิบากกรรมในอดีตที่เราได้ทำกันไว้เหมือนกับคนบางคนก็จะมีจิตใจที่เล่าร้อนมากมายมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเกลียดชังมีแต่ความโกรธนั่นก็แปลว่าได้สร้างอกุศลจิตไว้ในอดีตและส่งผลมาในปัจจุบันอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็จึงเป็นอารมณ์ที่นำเสนอเมื่ออารมณ์ที่นำเสนอ เราก็กลายเป็นผู้นำอารมณ์ที่นำเสนอนั้นมาปรุงแต่งมาเพิ่มเติมเข้าไปให้กลายเป็นการพอกพูนก็จึงกลายเป็นสร้างเวรสร้างกรรมไม่จบไม่สิ้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ได้รู้ว่าทำไมเราถึงมีแต่ความทุกข์ยากลำบากทรมานเพราะเราขาดสติเราไม่รู้ที่มาที่ไปของการทำงานของจิตแต่พระพุทธองค์นั้นรู้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็เกิดขึ้นจากอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิบากกรรมการกระทำใดๆก็ตามทั้งบุญและบาปก็เรียกว่าเป็นวิบากของกรรมที่ส่งผลมาและทำให้ปัจจุบันเราได้เห็นอารมณ์เราได้สัมผัสอารมณ์และจากอารมณ์ที่ได้สัมผัสนั้น กลับเป็นการต่อยอดด้วยการเข้าไปปรุงแต่งด้วยการเข้าไปยึดในสิ่งที่เราได้เห็นแล้วก็ทำการขยายความในทางดีหรือในทางชั่วต่อไปนี่ก็คือการทำงานที่ทำให้เกิดขบวนการไม่มีวันหยุดไม่มีวันสิ้นหลายครั้งหลายคราเราก็เกิดเรื่องของการกระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและเรื่องราวต่างๆที่ผุดขึ้นมาทางจิตใจสิ่งต่างๆเหล่านี้มีอารมณ์ที่เกิดขึ้นให้เราได้ตลอดเวลาบางครั้งเราก็เฉยบางครั้งเราก็ชอบบางครั้งเราก็ชังมันก็เป็นสถานะที่จะต้อง ได้รับอยู่ตลอดเวลาและนี่ก็เป็นที่มาแล้วทำไมถึงเป็นเรื่องของการทำผิดทำบาปหากอารมณ์ใดก็ตามที่ผุดโผล่ขึ้นมาและเราก็เข้าไปสวมรอยเช่นถ้าเราได้ยินสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาถ้าเราวางใจให้เป็นกลางด้วยการตั้งสติใช้ปัญญาเราก็จะไม่ต่อยอดแต่ถ้าเราได้ยินสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วเราก็เกิดความโลภมีความปรารถนาอยากได้มีความรู้สึกว่าต้องการมีความรู้สึกแห่งการหวงแหนรวมกระทั่งถึงมีการไขว่คว้าดิ้นรนทุรนทุรายนั่นก็เป็นอาการที่จิตนั้นเกิดเป็นพลังงานลบเป็นพลังงานแห่งอกุศลเป็นพลังงานของกิเลสและในที่สุดเมื่อได้พิจารณาอารมณ์ที่ได้เห็นเกิดขึ้นมีการไตร่ตรองมีการพิจารณาในที่สุดอารมณ์จิตก็เกิดการตัดสินตัดสินก็จึงเสพเมื่อเสพอารมณ์นั้นเข้าไปจึงเป็นกรรมไม่จบไม่สิ้นเพราะขบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วขบวนการนี้เป็นขบวนการแห่งการสร้างภพสร้างชาติเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีวันที่จะสามารถเข้าใจได้เพราะเป็นความรวดเร็วจะต้องใช้พลังจิตจะต้องใช้พลังปัญญาของผู้รู้ก็คือพระพุทธเจ้าแต่เพียงเท่านั้นพอจะเห็นเรื่องราวในขบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นพระองค์ก็จึงได้แยกแยะออกมาให้ได้เห็นชัดเจนว่ามีเรื่องของจิตที่เกิดขึ้นยังไม่ได้มีอิทธิพลมากมายเท่ากับตัวที่ไปปรุงจิตก็คือเรื่องของการเข้าไป ปรุงแต่งให้เป็นบวกหรือเป็นลบดังนั้นพวกเราทั้งหลายทั้งปวงที่มีปัญหาอยู่ก็คือปัญหาจากการปรุงแต่งหลายสิ่งหลายอย่างที่มากระทบตาหากเราทำจิตให้เป็นกลางด้วยใจใช้สติหรือเราใช้วิธีกำหนดเห็นการเกิดขึ้นและดับไปก็จะไม่มีอะไรที่เป็นอกุศลไม่มีอะไรที่จะเป็นการต่อยอดแต่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้ยินอะไรไม่พอใจแล้วก็จะเกิดความโกรธความแค้นอาฆาตพยาบาทปรุงแต่งอยากจะเข็นอยากจะฆ่าอยากจะทำลายเป็นผู้รักตัวเองเป็นผู้ที่อยากจะหาความสุขใส่ตัวเป็นผู้ที่ปรารถนาที่จะตักตวงความสุขทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาจนกระทั่งเกิดเป็นความทุรนทุรายออกมาทางกายวาจาใจ ก็จึงเป็นกรรมนี่คือขบวนการว่าทำไมมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นถึงยุติการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้เพราะเรานั้นได้เสพอารมณ์เรานั้นได้กระทบกับอารมณ์ตลอดเวลาและเราก็ได้ปรุงแต่งเราก็ได้กลายเป็นไม่ เป็นผู้ที่อยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสหากว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ผลักดันให้เราต้องคิดในเรื่องของอกุศลในเรื่องของความ <coughs> ผิดศีลผิดธรรมเราก็จึงกลายเป็นผู้หมกมุ่นอยู่ในการทำผิดทำบาปในทางกลับกันหากเราได้ประพฤติปฏิบัติเราได้เรียนรู้เราได้รับการรับฟังเราได้การศึกษาเราได้รับการอบรมฝึกฝนเราก็จะเปลี่ยนทัศนคติอะไรก็ตามที่ผุดโผล่ขึ้นมาให้เป็นอารมณ์ที่เสนอหากว่าเราวางใจให้เป็นกลางไม่ได้เราก็ต้องคิดเป็นกุศลให้คิดในทางที่ดีให้ไปปรุงแต่งในทางที่จะเกิดเป็นบุญเกิดเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นประโยชน์มนุษย์นั้นอยู่ที่การตัดสินใจเรื่องที่กระทบนั้นจะคิดในทางบวกหรือในทางลบแต่โดยรวมแล้วด้วยอำนาจแห่งกิเลสด้วยอำนาจแห่งความยึดติดของตัวเองก็จะเข้าข้างตัวเองจะรักตัวเองจะเป็นคนที่ <coughs> หาผลประโยชน์ใส่ตัวอะไรที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขนั้นจะปนเปื้อเราก็จะขนขวายหามาเป็นที่มาของตัณหาเป็นที่มาของความทะยานอยากเป็นที่มาของความอยากได้เป็นที่มาของความวิตกกังวลปีความโกรธหากสิ่งนั้นไม่ได้ตรงความปรารถนาหรือได้อันตรธานหายไปหรือใครผู้ใดก็ตามมาทำให้สิ่งที่เราปรารถนาและคาดหวังว่าจะมีความสุขเราก็จะโกรธเราก็จะแค้นเราก็จะเป็นผู้มีโทสะวิตกกังวลนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้จิตนั้นได้เสพอารมณ์อันเป็นอกุศลสร้างภพสร้างชาติต่อไปไม่จบไม่สิ้นหากอะไรก็ตามที่มากระทบเราชอบใจเราหลงไหลเราเป็นผู้มัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานเหมือนที่มนุษย์ทั้งหลายก็ เป็นผู้มัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานอยู่กับการดูอยู่กับการฟังอยู่กับการดมอยู่กับการลิ้มรสอยู่กับการสัมผัสทางกายนี่ก็เป็นสิ่งที่หลอกหลอนและก็หล่อหลอมบรรดามนุษย์ทั้งหลายสัตว์โลกทั้งหลายให้เป็นผู้ที่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสเพราะมนุษย์เมื่อมีความปรารถนาให้กามคุณนั้นได้ตอบสนอง ก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องขนขวายค้นคว้าและก็ไขว่คว้าหามาไม่จบไม่สิ้นจิตใจก็จะเล่าร้อนเพราะไม่ให้ ความเป็นธรรมไม่ให้ความเป็นกลางไม่ให้สัจธรรมนั้นมันเกิดขึ้นเราทั้งหลายก็จึงเป็นผู้ขาดสติและก็จึงเป็นเวรเป็นกรรมอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกลำบากทำให้รู้สึกชีวิตมีอุปสรรคเราก็จะกำจัดทิ้งเราก็จะทำลายเราไม่คิดเราไม่ได้วางและก่อนทำเราก็ไม่คิดเราก็ไม่ได้ไตร่ตรองเราก็ไม่พิจารณาว่าสิ่งที่กำลังจะทำหรือที่ ปรารถนาจะทำนั้น <coughs> ที่กำลังหลงไหลนั้นจะเป็นคุณหรือเป็นโทษเอาแต่การตอบสนองอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นเรื่องใหญ่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราก็เป็นมากันทุกภพทุกชาติก็จึงทำให้เราไม่มีวันที่จะออกจากวัฏสงสารและในที่สุดเราก็จึงกลายเป็นผู้มารับกรรมเราจะต้องเป็นผู้ทรมานอยู่กับอารมณ์ต่างๆที่มากระทบและเราเข้าไปปรุงแต่งเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นหลายคนนั้นนอกจากเข้าของการเป็นอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็ยังมีเรื่องของศักดิ์เรื่องของสีเรื่องของความรู้สึกไปในจิตใจซึ่งเป็นเรื่องที่หวงแหนเป็นเรื่องที่ <coughs> ไม่สามารถที่จะยินยอมใครก็ ให้ใครมาลบหลู่ดูหมิ่นให้ใครมาเหยียดหยามให้ใครมาเยาะเย้ยถักถางให้มากดให้เกิดในฐานะที่เป็นผู้ที่ตกต่ำนั่นก็คือความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นจากการกระทำของคนอื่นในที่สุดเราก็เลยปรุงแต่งว่าฉันจะต้องเกลียดคนนั้นฉันจะต้อง อิจฉาคนนี้ฉันจะต้องทำลายล้างคนนั้นคนนี้ฉันจะต้องเป็นคนที่จะทำตัวทำตนให้ดีให้เด่นเพื่อจะหาทางแก้ไขหาทางที่จะแก้แค้นนี่คือสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้ถูกอารมณ์ต่างๆเข้าครอบงำเพราะไม่รู้ว่าในที่สุดแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ไม่มีวันยุติเหมือนกับวันดาเวรกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ข้ามภพข้ามชาติอาฆาตพยาบาทกันมาก็เป็นเพราะว่าเราไปเติมเชื้ออยู่ตลอดเวลาแน่ในชาติปัจจุบันเราก็ยังกลายเป็นรับของใหม่ของที่เข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกวันทุกเวลานี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราก็นำตัว สิ่งที่มากระทบนี้มาคิดมาปรุงแต่งแล้วก็กลายเป็นความอยากกลายเป็นความโลภเป็นความโกรธเป็นความหลงที่มาของการที่เราทุกข์ยากทรมานแสนสาหัสก็เกิดจากการที่เราเข้าไปปรุงแต่งเราทั้งหลายก็จะได้รู้ว่าพระพุทธองค์ก็รู้ว่าบรรดาขบวนการของจิตนั้นที่ทำให้มนุษย์สัตว์โลกมีกรรมมีความทุกข์ยากลำบากก็เกิดจากการที่มนุษย์นั้นได้รับอารมณ์เก่าและอารมณ์ใหม่ที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจอารมณ์เก่าก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่เป็นเวรเป็นกรรมเป็นวิบากและส่งผลทำให้ปัจจุบันก็จึงนำเรื่องราวต่างๆนั้นมา บวกเพิ่มเติมเป็นการเติมเชื้อเติมไฟไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นในที่สุดเราก็จึงกลายเป็นผู้ต้องตกอยู่ใต้อำนาจแห่งธาตุแห่งกิเลสทั้งหมดบัดนี้เราก็ได้เป็นผู้ได้มีสติมีปัญญามีบุญบารมีก็จึงได้รู้ความจริงว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็คือการทดสอบให้เรานั้นจะต้องเตรียมตัวให้เรานั้นจะต้องตั้งใจว่าอะไรก็ตามที่มากระทบหากว่าเราตัดออกไม่ได้เราก็อย่าคิดในทางลบอย่าทำเป็นผู้ที่ทำให้เกิดเป็นอกุศลเพราะอกุศลแล้วจะเป็นบาปเป็นบาปแล้วก็จะต้องใช้บาปใช้กรรมนี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจได้นี่ก็เป็นวิทยาศาสตร์และเราก็สามารถที่จะค้นหาในตัวเองได้ว่ามีความ จริงมากน้อยเพียงใดทุกเวลาทุกวินาทีเราจะได้รับเรื่องราวต่างๆถ้าเราสนใจเช่นเวลานี้ถ้าเราสนใจว่าหูเรากำลังได้ยินเราก็จะได้ยินถ้าเวลานี้เราคิดว่าเราเห็นเรามองไปที่ใดเราก็จะเห็นภาพนั้นเราคิดว่าเราจะได้กลิ่นเราก็จะได้ดมรวมทั้งถึงได้ลิ้มรสได้สัมผัสทางกายเราก็จะเอาความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาปรุงแต่งต่อรวมกระทั่งถึงบางครั้งบางคราก็เรื่องในจิตใจที่ผุดโผล่ขึ้นมาบางทีก็เอาเรื่องในอดีตขึ้นมาคิดเรื่องปัจจุบันที่มีแต่ความวิตกกังวลเรื่องอนาคตมีแต่ความหวาดกลัวสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ผุดโผล่ขึ้นมาเพื่อให้เรานั้นไปปรุงแต่งดังนั้นการที่เราจะยุติการปรุงแต่งการที่เราจะยุติไม่ให้เกิดเป็นอกุศลได้ก็คือการที่เราจะต้องมีปัญญารวมกระทั่งถึงมีสติการที่พระพุทธเจ้าให้เราเจริญสติก็ให้เห็นปัจจุบันการได้เห็นปัจจุบันนั้นคือ หัวใจสำคัญเพราะเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดับไปเมื่อการเกิดขึ้นและดับไปโดยที่เราไม่มีโอกาสที่จะไปปรุงแต่งไม่มีโอกาสที่จะไปคิดชอบไปชังหรือไม่มีความรู้สึกแห่งการ ที่จะตกอยู่ใต้อำนาจกองกิเลสในทุกขณะที่จิตนั้นทำงานอยู่ก็จะไม่ได้อาหารจะไม่ได้อกุศลจะได้แต่กุศลเพราะความใสบริสุทธิ์ของจิตนั้นเป็นความสำคัญเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ปราศจากความโลภความโกรธความหลงในขบวนการในการทำงานของจิตมนุษย์ผู้นั้นก็จะถือว่ากำลังซักฟอกจิตใจที่สกปรกโสมมทั้งหลายให้มาลายหายไปเชื้อใหม่ก็ไม่เกิดขึ้นเชื้อเก่าก็จะทยอยที่จะหมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนกับที่เราทั้งหลายทั้งปวงถ้าเราเห็นว่าบุคคลใดก็ตามที่ได้เอาสัตว์ร้ายมาขังไว้ในกรงหากว่ามีเรี่ยวมีแรงสัตว์ร้ายนั้นก็จะทำร้ายเราสัตว์ร้ายนั้นก็จะเป็นผู้ ทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายสัตว์ร้ายนั้นจะเป็นผู้ที่สร้างความยากลำบากให้กับผู้ที่ไปเกี่ยวข้องแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราได้กักได้ขังสัตว์ร้ายไว้ไม่ให้อาหารไม่ให้ความเจริญรุ่งเรืองไม่ให้มีสิ่งใดที่จะมาส่งเสริมให้สัตว์นั้นมีกำลังวังชาสัตว์นั้นก็จะหมดเรี่ยวหมดแรงในที่สุดก็จะ ป่วยไข้ในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ล้มตายไปไม่ต่างกันกิเลสเราก็เหมือนสัตว์ร้ายที่อยู่ในตัวเราอยู่ในใจเราที่รออาหารที่เราจะส่งเข้าไปอยู่ตลอดเวลาและเราก็พยายามเราก็ขนขวายเราก็ขยันส่งเข้าไปในเรื่องของความโกรธในเรื่องของความโลภความหลงความมัวเมาความวิตกความกังวลโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเรานั่นแหละเป็นต้นเหตุเพราะสิ่งต่างๆที่มากระทบเราไม่สามารถวางใจให้เป็นกลางได้เราไม่สามารถตามทำได้เราก็จึงกลายเป็น ผู้ที่ไม่รู้สภาวะอะไรจะเกิดขึ้นนี่ก็เป็นที่มาที่พระพุทธเจ้าพยายามอธิบายให้บรรดามนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายหลายคนก็อาจจะคิดว่าศาสนาพุทธคำสอนพุทธเจ้านั้นเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องที่คิดเองเออเองแต่ถ้าพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วพระพุทธองค์นั้นไม่มีอะไรที่คิดเองเออเองจะต้องค้นหาด้วยสัจธรรมด้วยความเป็นจริงถึงเราจะไม่มีสายตาอันละเอียดรู้ว่าในทุก หนึ่งขณะนั้นมีการเกิดดับของจิตเป็นล้านล้านครั้งแต่เราก็จะอนุมานได้ว่ามันมีขบวนการที่เกิดและดับไปอยู่ตลอดเวลาและจิตที่เกิดดับนั้นมันจะมีวิถีของมันที่จะเกิดขึ้นและในที่สุดนั้นก็คือเป็นแหล่งพลังงานที่เราจะเอาพลังงานบวกหรือพลังงานลบใส่เข้าไปดังนั้นเราทั้งหลายที่ได้ประพฤติปฏิบัติในการเจริญสติที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนก็ให้เราเป็นคนมีสติสติในกายขณะที่เรากำลังรู้การเคลื่อนไหวการเกิดดับนั้นเราไม่มีโอกาสคิดเราไม่ได้มีโอกาสปรุงแต่งเราไม่มีโอกาสที่จะทำให้อกุศลเกิดขึ้นก็จึงดับไปในทุกๆ7ขณะทุกวิถีชีวิตชาวนากิจนั้นเป็นการเสพอารมณ์ที่มนุษย์ได้ตัดได้ประสบแล้วได้ตัดสินแล้วแล้วก็ได้เสพเราก็จึงกลายเป็นส่งอาหารที่บริสุทธิ์เป็นพลังงานอันใสสะอาดและพลังงานนี้เองจะเป็นการตัดภพตัดชาติเมื่อเราทั้งหลายไม่มีเหตุแห่งการสร้างอวิชชาไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงไม่มีความผิดในที่สุดจิตก็ไม่สามารถที่จะก่อตัวให้เป็นภพเป็นชาติได้วัน เวียนว่ายตายเกิดก็จะค่อยๆยุติลงนี่ก็คือที่มาที่พระพุทธเจ้าบอกให้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐทั้งหลายได้พยายามเจริญสติเราควรจะมีสติในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนเพราะหากเราขาดสติครั้งใดคราใดอารมณ์กระทบก็จะเกิดขึ้นอารมณ์เก่าก็จะผุดโผล่มาและเราก็จะเอาอารมณ์นั้นมาบวกมาเพิ่มมาเป็นผู้ปรุงแต่งมาเป็นความชอบเป็นความเฉยเป็นความชังทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็คือขบวนการของบรรดามนุษย์ผู้ไม่รู้วันนี้เราได้มารู้แนวทางที่พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้สาธยายเป็นผู้ที่อธิบายว่านอกจากจิตที่เกิดขึ้นแล้วจะทำหน้าที่ต่างๆแสดงอาการต่างๆแล้วบางครั้งบางคราวิบาก กรรมที่เป็นบุญกุศลก็ส่งผลให้เรานั้นได้พบกับความสุขได้พบกับความสบายบางครั้งก็ส่งผลให้เกิดอกุศลให้พบกับความบาปเรียกว่าวิบากกรรมที่เป็นบาปก็ผุดโผล่ขึ้นมาเมื่อเราทั้งหลายต้องอยู่กับวิบากเรียกว่าสิ่งที่กระทำมาในอดีตอยู่ตลอดเวลาเราก็มีหน้าที่ตั้งสติเราแก้ไขเรื่องอดีตไม่ได้แต่เราแก้ไขในปัจจุบันได้แม้บางครั้งบางคราก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องของความทุกข์หรือความสุขเป็นเรื่องของความเฉยนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตและในความรู้สึกของเราตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นความดีหรือเป็นความชั่วหรือเป็นความเฉยทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเราต้องเป็นผู้มีสติรู้ทันและก็ไม่เข้าไปปรุงแต่งและก็ไม่เข้าไปที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหากเราเป็นผู้มีปัญญาเราก็จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีอาการที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็วไม่มีอะไรที่จะคงค้างไว้ได้เลยถึงเราอยากให้ค้างก็ค้างไม่ได้แต่ทำไมบางคนถึงบอกว่าทำไมความคิดนั้นออกจากตัวเองไม่ได้ก็แปลว่าเรานั้นไม่ได้อยู่กับปัจจุบันถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเห็นการเกิดดับเราจะไม่มีอะไรต่อเนื่องแต่เนื่องจากเราเป็นคนหวนกลับไปที่จะเอาเรื่องในอดีตมาคิดเรื่องในอดีตมากุ้มใจมาเสียใจมาทำให้เกิดความผูกพันทำให้เกิดความมัวเมาหลงไหลโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเพราะเราเองนั้นเป็นคนไม่ยอมยุติเป็นคนที่ไม่อยู่กับปัจจุบันและเป็นคนที่ไม่ปล่อยวางเราพยายามที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาแก้ไขมาทำให้เกิดความผาสุกทั้งที่เรื่องบางเรื่องก็จบไปแล้วเรื่องบางเรื่องแก้ไขไม่ได้แล้วเหมือนตอนเช้าเราทานอะไรเข้าไปเราจะไปเปลี่ยนแปลงว่าเราไม่อยากทานอาหารตอนเช้าแล้วในมื้อนั้นอาหารแบบนี้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นอาหารอย่างอื่นเราจะเรียกร้องเราจะเป็นผู้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงอาหารที่เราทานไปในตอนเช้าได้แล้วดังนั้นก็มีแต่ทำใจอยู่กับปัจจุบันว่าอะไรที่เกิดแล้วก็ดับไปอยู่กับสิ่งที่ ทำให้เราไม่ต้องมีทุกข์ไม่ต้องทรมานหลายคนนั้นไม่พอใจเรื่องในอดีตทั้งที่แก้ไขไม่ได้แล้วก็จึงกลายเป็นความโกรธความแค้นอาฆาตพยาบาทในที่สุดก็จึงการสะสมเพิ่มพลังแห่งลบให้ตัวเองนั้นเศร้าหมองให้ตัวเองนั้นตกต่ำให้ตัวเองนั้นเสียหายไม่ได้อยู่ในปัจจุบันเราก็จะกลายเป็นผู้ต้องตกทุกข์ได้ยากเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นดังนั้นผู้มีสติเขาก็จึงอยู่กับปัจจุบันเรื่องอดีตจบไปแล้วก็แล้วกันไปเหมือนขยะทิ้งไปแล้วไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปควันเอามาดื่มเอามากินเอามาดมให้เป็นของเสียอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ใสสะอาดให้บริสุทธิ์ทำให้เป็นประโยชน์เราก็จะได้เป็นผู้ได้รับผลในอนาคตอันดีงามนี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายและมนุษย์มีโอกาสที่จะทำแต่โดยรวมแล้วจะไม่ทำแม้กระทั่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตผุดโผล่ขึ้นมาให้เป็นอารมณ์ลับ เราก็จะทุกข์ทรมานคิดถึงทีไรก็จะเกิดความโศกเศร้าเสียใจคิดถึงทีใดก็จะเกิดความรู้สึกเห็นน้อยเนื้อต่ำใจโกรธแค้นอาฆาตพยาบาททุรนทุรายก็เพราะว่าเราไม่ยอมปล่อยเราไม่ยอมวางแม้ในปัจจุบันเรื่องอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเราก็กลายเป็นคนที่คิดในแง่ลบคิดในแง่ร้ายใครพูดอะไรใครทำอะไรเหมือนกับเราถูกเชือดถูกเฉือนถูกทิ่มถูกแทงเราก็จะเอาเรื่องราวต่างๆมาใส่ในตัวเองเพื่อให้เป็นอกุศลแทนที่จะอยู่กับ ปัญญาอยู่กับสติอยู่กับบุญและกุศลหากยุติความคิดไม่ได้ก็คิดในทางที่ดีคิดในทางที่ทำให้เกิดเป็นพลังงานแห่งความเมตตาคิดทำให้เกิดแห่งความกรุณาคิดทำให้เกิดความเป็นอุเบกขาปล่อยวางรวมกระทั่งถึงให้เห็นอกเห็นใจบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็ถือเป็นคนโง่เขลาเพราะถ้าฉลาดก็ไม่มาเกิดบนโลกใบนี้ที่ต้องมาเกิดบนนี้ก็เป็นเพราะมีอวิชชาเป็นความไม่รู้เป็นความที่จะต้องทำเรื่องราวต่างๆให้เสียหายไม่จบไม่สิ้นดังนั้นเราก็จึงได้รับรู้ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าจิตนั้นก็ทำงานแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปรุงแต่งอย่าพยายามปรุงแต่งในแง่ลบในแง่ร้ายในแง่ที่จะต้องเป็นเวรเป็นกรรมกรรมที่มนุษย์ทำได้มี3ทางมีทางกายทางวาจาและทางใจบัดนี้กายเราก็บริสุทธิ์วาจาเราก็สงบเสงี่ยมแต่ใจเราก็จะสร้างเวรสร้างกรรมด้วยความหงุดหงิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่พอใจสิ่งนั้นสิ่งนี้อิจฉาคนนั้นเป็นคนตำหนิติเตียนเป็นคนว่าร้ายนินทาเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเป็นคนคิดอกุศลเป็นคนมีอคติก็บาปกรรมก็ยังเกิดขึ้นตามปกติเพราะเราทั้งหลายทั้งปวงไม่สามารถยุติความรู้สึกความคิดทางจิตใจได้ก็จึงเป็นปัญหาของสัตว์โลกและยิ่งบรรดาบุคคลที่ไม่เคยประพฤติปฏิบัติไม่เคยได้รู้แนวทาง ก็จะมีแต่สร้างเวรสร้างกรรมจะมีแต่ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนถึงขนาดเข่นฆ่าทำสงครามกันเพราะไม่มีสติไม่มีปัญญาเป็นผู้โง่เขลาเป็นผู้ที่ทำด้วยใต้อำนาจแห่งกองกิเลสทำความเดือดร้อนให้คนอื่นทำความเดือดร้อนให้ตัวเองจะต้องตกนรกหมกไหม้อันแสนสาหัสอันยาวนานและจะต้องเป็นผู้ที่มืดบอดเมื่อต้องเกิดมาใหม่นี่คือวิบากกรรมที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้กระทำและจะต้องเป็นผู้รับผลแห่งการกระทำบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐเพราะเราได้รู้วิชาที่พระพุทธเจ้าได้ฝากได้บอกให้นอกจากเราจะไม่สร้างกรรมใหม่แล้ว กรรมที่เป็นบาปใหม่แล้วเรายังสร้างบุญกุศลที่เป็น <coughs> ของอันประเสริฐทำให้ชีวิตทั้งในปัจจุบันและในอนาคตจะพบกับความเป็น สิริมงคลจะพบกับความผาสุกเป็นสิ่งที่ปรารถนาและรวมกระทั่งถึงพัฒนาไปสู่การพ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ว่าทำไมเราถึงมีกรรมเพราะว่าเราก็ทำกรรมตลอดเวลาทั้งวาจาทั้งกายและทั้งความคิดเราจะหยุดกรรมได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้ที่ตั้งสติอยู่กับปัจจุบันที่พระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ทั้งหลายบรรดาอริยสงฆ์ทั้งหลายพากันบอกให้บรรดามนุษย์ทั้งหลายควรจะเจริญสติให้รู้อาการแห่งปัจจุบันในทุกวินาทีและในทุกโอกาสในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนรวมกระทั่งถึงใช้ชีวิตประจำวันให้เป็นผู้มีสติอยู่กับการที่เราทั้งหลายได้เห็นอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นและอารมณ์ที่ดับไปโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องของ <coughs> ธรรมชาติที่มีหน้าที่จะต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปเราจึงไม่จริงจังเราจึงไม่เอาใจใส่ในเรื่องที่จะทำให้เป็นเวรเป็นกรรมก็จะกลายเป็นผู้ไถ่พ้นทุกข์บรรลุธรรมนี่ก็เป็นเส้นทางและก็เป็นแนวทางและก็เป็นกุญแจสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้ฝากไว้ให้กับพวกเราถือเป็นประโยชน์อันสูงสุดหากไม่มีความรู้นี้เราก็จะต้องคิดปรุงแต่งไปตลอดเวลาทุกภพทุกชาติเราก็จะต้องตกนรกหมกไหม้ อย่างแสนสาหัสอันยาวนานทุกภพทุกชาตินี่ก็จึงเป็น ความประเสริฐที่พระพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือได้รับรู้ได้รับฟังก็จะได้เป็นประโยชน์หากทำไม่ได้ก็ยังดีกว่าที่ไม่เคยได้ฟังขณะที่ได้ฟังก็จะเกิดเป็นสติเป็นปัญญาจะพอกพูนเป็น <coughs> การสะสมที่จะทำให้ในอนาคตหากบุญบารมีเต็มเปี่ยมก็จะได้เข้าถึงการพ้นทุกข์บรรลุธรรม